พระกริ่งชินสีห์วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร จังหวัดกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด พระกริ่งชินสีห์สร้างในวาระสมโภชหกรอบ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ หม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ องค์พระราชอุปัชฌายาจารย์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า พระรุ่นนี้เป็นพระหลักรุ่นแรกๆ ของสายวัดบวรนิเวศวิหาร นับเป็นพระในฝันของเซียนใหญ่ และอีกหลายหลายคน พระกริ่งพระพุทธชินสีห์เป็นการจำลองแบบมาจากพระพุทธชินสีห์ พระพุทธรูปองค์สำคัญในพระอุโบสถ ทางวัดได้จัดสร้างพระกริ่งขึ้นมาสามพิมพ์ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คือพิมพ์พระพุทธชินสีห์ พิมพ์พระสัมพุทโธ พิมพ์พระกริ่งบัวรอบเล็ก พิมพ์เดียวกับพระกริ่งบัวรอบเล็กสุจิตโตของเสด็จองค์ชายใหญ่ ซึ่งด้านหน้าในแต่ละพิมพ์ จะมีการตอกชื่อพระไว้ใต้ฐาน จะมีเพียงพระกริ่งพิมพ์บัวรอบเล็ก ที่จะตอกซ้ำเป็นพระสัมพุทโธ และด้านหลังส่วนมาก มักจะมีตอกอักษรย่อว่าสอเสือหอหีบ ซึ่งตรงนี้เป็นตัวย่อมาจากสมโภชหกรอบ พระบางส่วนเมื่อสร้างแล้ว มีการนำไปแจกทำบุญที่จังหวัดสิงห์บุรี บางท่านจึงคิดว่าตัวย่อนี้มาจากชื่อจังหวัด พระกริ่งทั้งหมดเทหล่อแบบก้นกลวงใต้ฐาน เมื่อบรรจุเม็ดกริ่งแล้ว ปิดผนึกด้วยแผ่นทองแดงบ้าง ทองเหลืองบ้าง โดยใช้วิธีเชื่อมแบบบักกรีด้วยตะกั่ว แต่ส่วนมากจะหลุดตามกาลเวลา ทุกองค์สร้างด้วยเนื้อทองผสม วรรณะเหลืองปนขาวไม่กลับดำ เป็นพระกริ่งอีกรุ่นที่น่าสะสมของวัดบวร ปัจจุบันกลายเป็นพระที่หาชมได้ยากมากพิมพ์หนึ่งเพราะสร้างจำนวนน้อย นับเป็นตำนานพระกริ่งอีกหนึ่งรุ่น ที่นักสะสมพระกริ่งเก่าๆต้องมี ในเรื่องพุทธคุณสูงส่ง ทางด้านเมตตามหานิยม อีกทั้งยังแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง